สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ขอแนะนำรถเก๋งมือสองราคาสุดประหยัดนะคะ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ รถเก๋ง Toyota Altis คันนี้เป็นรถยนต์ปลดป้ายเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะคะ ราคามอไซค์ค่ะ ราคาเบาๆค่ะทุกท่าน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องใช้ได้ขับได้ปกติ แอร์มีแต่ลม ภาษีปี หกหก เชื้อเพลิงปัจจุบันน้ำมันอย่างเดียวค่ะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าจะเอาไปใช้มีความรู้ด้านช่างสักนิดก็ดีนะคะ หรือว่าจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่น ก็สามารถติดต่อนัดดูรถกันได้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคานี้เงินสดนะคะ แอร์ไม่เย็นนะคะ มีแต่ลมค่ะ สีก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอดูได้ค่ะทุกท่านก็คือตามรูปเลยนะคะ ก็จะมีตำหนิบ้างบางที่บางจุดตามกาลเวลาตามราคาของตัวรถนั่นเองนะคะ ในวันนี้ jk ต้องลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่อง jk ว่างๆแวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ